ครที่อยากจะ ได้ฌานได้สมาบัตินะลูกก็ใช้ปริโพธิเออใช่ต้องรู้จัก โพชฌงค์เจ็ดประการนะหนึ่ง โพชฌงสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาเนี่ยนะตัวสติ ความระลึกได้เออสำคัญสุดมาข้อผู้ใจให้ข้อแรกเลยสองธรรมวิจยะการเลือกเฟ้นธรรมนะเลือกเฟ้นอะไรที่มันเหมาะกับตัวเองอ่ะกรรมฐานมีสี่สิบกองแล้วก็เลือกเฟ้น มองมองหาครูบาอาจารย์มองหาสถานที่มองหาหลักธรรมที่มันเหมาะสมกับตัวมองหาจริตของตน แล้วก็มองเห็นขีดจำกัดของตนด้วยบางทีขีดจำกัดมันมีเท่านี้ ไปนั่ง อือหือ มันเหมือนกับคนที่จะตัดต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วเอามีด มีด ใบมีดโกนนะลูก เข้าใจไหมเปล่า เออเอามีดใบมีดโกนมามีดปอกผลไม้ใช่ไหมไปนั่งฟันแหมะ แหมะอยู่นั่น เออเราก็ต้องเลือกเราต้องรู้ว่าต้นเราเป็นต้นไม้แบบไหน นะ ถ้าคนที่เขารู้กำลังของเขานะเออเขารู้ว่าต้นไม้เขาเป็นแบบนี้เนี่ย เขาก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้มันเหมาะกับตัวเขาก็อันเดียวกันธรรมวิจยะก็เป็นอันเดียวกัน นะก็ต้องสติสร้างค่าตัวทำอย่าง วิริยมความเพียรเนี่ยวิริยมปีตินะรู้จักปีติต้องรู้ต้องมีปีติ แล้วคนจะให้เกิดปีติได้เนี่ยอย่างที่พระอาจารย์สอนใช่ไหมที่พระอาจารย์สอนอยู่เป็นประจำว่า เวลาที่จิตของเรามันรู้สึกขุ่นข้องหมองมัวเศร้าใจโศกใจไม่มีพลังทางใจ สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเราเคยนั่งกรรมฐานแล้วก่อให้เกิดปิติ ได้เนี่ย ก็ให้ทำเอาปิติตัวนั้นมันเหมือนเอาน้ำเย็นมาลูบเลยตอนร้อนๆเนี่ยก็ลูบไป ไม่ลูบก็เอาน้ำเทที่หัวตัวเองให้มันเย็นว้าบไปเลย พระอาจารย์ก็สอนอยู่ประจำแล้วก็มีคนทำได้เอออนุโมทนา การพระอาจารย์ก็สอนเรื่องหายใจเข้า หายใจเข้าไปปุ๊บ เอาจิตตามลมหายใจเลยตามไปให้ยาวเลย แล้วก็ปะทะที่รอยท้ายทอยแล้วก็ลงไปที่ลิ้นปี่ ให้ทำอย่างเงี้ย ให้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอทำปุ๊บขนมันจะลุกขนพองนะ ถ้าอธิบายตรงนี้ก็อาจจะนานหน่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถ้าใครสงสัยก็มาถามมาเลย รู้ไหมว่าอารมณ์เนี่ยเขาเรียกอุปจารสมาธิ ระดับของคลื่นเนี่ยมันเป็นระดับคลื่นอัลฟา ถ้าทำให้ดีๆหน่อยจะไปถึงขนาดทีต้า เนี่ยเราพูดแบบวิทยาศาสตร์ นะอัลฟาทีต้าคอสมิกมีเบต้านะเบต้าเนี่ยคือฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านแต่เวลาที่ใจของเราเริ่มจดจ่ออะไรบางอย่างเนี่ยมันจะขึ้นเข้าสู่เขาเรียกว่าอัลฟา นะพอจิตมันมีปิติมามากๆหน่อยเขาเรียกทีต้าแหละ พอจิตเข้าสู่สมาธิเรียกอัปปนาสมาธิเรียกฌานที่หนึ่งมันเขาเรียกจิตมันเข้าสู่คอสมิก อ่าคลื่นคอสมิก อันนี้เรื่องจริง แล้วมันก็สัมพันธ์กับอัตราเต้นของหัวใจ คนที่อัตราเต้นหัวใจช้าเนี่ย ตายตายช้า เออตายช้า จะตายช้าสังเกตได้ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เขาก็มีงานวิจัยเกี่ยวเรื่องสมาธิเนี่ย แล้วก็มีงานวิจัยเรื่องการอัตราเต้นของสัตว์ก็ดีของมนุษย์ก็ดีเขาก็ไปเห็นว่า มีช้างเนี่ยช้างเนี่ยแปดสิบครั้งต่อวินาทีต่อนาที อัตราการเต้นของช้างเนี่ย ต่อช้างเนี่ยแปดสิบครั้งต่อหนึ่งนาที แล้วมันสัมพันธ์กับอายุอายุไขของช้างประมาณ แปดถึงเก้าสิบ ปี แล้วคราวนี้เขาก็เลยไปดูดูเต่า เต่าทำไมอายุตั้งสองร้อยปีสามร้อยปีอยู่ได้สบายๆมีเต่าตัวหนึ่งที่กาลาปากอส ไอ้ที่ ชาดาวินชาดาวินเลี้ยงมาชาลินตายไปแล้วไอ้นี่ยังอยู่เลยตอนนี้ยังอยู่เลยยังไม่ตายเลย กี่ร้อยปีร้อยกว่าปี ยังอยู่เลยเขาบอกเขาไปเอามาจากเกาะกาลาปากอส เต่าอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่ๆ ไอ้ชาดาวินไอ้นักนักอะไรนะ นักพันธุศาสตร์ใช่ไหมเออบรรพชีวินบ้างพันธุศาสตร์บ้างอะไร เออบอกโอ้ย เขาไปเอาเต่าตัวนี้มาแล้วนักแล้วคราวนี้ เขาเลยอยากรู้ว่าเต่าเนี่ยมันอายุเท่าไหร่กันอะไรเงี้ยเขาก็ดูอัตราเต้นของหัวใจของเต่าเขาก็เช็คเลยเช็คอัตราเต้น ว่าเต่าทำไมเชื่องช้าจังอะไรจังโอ้อัตราเต้นยี่สิบเต็มที่ยี่สิบห้าครั้งต่อนาที อ้าว มันเลยอายุแบบยืนมากเลย เขาก็เลยไปดูหนูชนิดหนึ่ง หนูชนิดหนึ่ง หนูตัวหนึ่งเนี่ยอายุเนี่ยเมื่อ เมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ นะมันใช้เวลาในการ เขาเรียกมีเพศสัมพันธ์ กับหนูตัวอื่นน่ะมันจะมีเพศสัมพันธ์กับหนูตัวอื่นเนี่ย ถึง สิบสี่ สิบห้า วัน ไม่หยุดเลย เจอตัวเมียปุ๊บวิ่งเขาใส่ตัวเมียวิ่งเขาใส่แล้วมันก็จะมีมันจะหาไปเลยข้าวปลาไม่กิน เขาก็เลยเขาอยากรู้เพราะหนูตัวนี้อายุสั้นมากเขาบอกว่ามัน มันไม่กี่เดือนมันก็ตาย เขาเลยไปดูอัตราเต้นหัวใจมันสี่ร้อย สามถึงสี่ร้อยครั้งต่อนาที มนุษย์เราเนี่ย มนุษย์เราอัตราเต้นหัวใจของมนุษย์เราเนี่ยเจ็ดสิบห้าครั้งโดยเฉลี่ยแต่ตอนนี้มันขึ้นนะนี่ข่าวเหตุก็เพราะว่าอะไรเหตุก็เพราะว่าอารมณ์ ความร้อนความเครียดอาหาร อากาศ มันทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วขึ้น คนก็เป็นโรคหัวใจโตขึ้นอะไรคนอ้วนเป็นโรคหัวใจโต คนปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบห้าครั้งต่อนาทีคนโดยเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเลยเนี่ยโดยโดยเฉลี่ย แต่ถ้าใครที่เต้นเร็วเก้าสิบร้อยเนี่ย คิดให้ดีแล้วนะมี นะ ตายเร็วลูก เวลาโกรธไปสังเกตหัวใจเราไหมตับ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  <laughs> มาเลยเออ ก็เลยบอกว่าเวลาที่เราเจริญพระกรรมฐานเนี่ยหัวใจเราจะเต้นช้าลง คลื่นสมองเราก็จะช้าลง การสูบฉีดของเลือดจากสมองจากหัวใจวิ่งไปสู่สมองก็จะน้อยลงเขามีการวัดสองอย่าง ให้ขุดคนที่ได้ฌานเขาเอาพระทิเบตไปไป ไป เขาเรียกอะไร ภาพความร้อนของสมองอุณหภูมิความร้อนสมองและคลื่นดูคลื่น เขาเห็นเลยในสมองเนี่ยเห็นเลยในสมองว่า อุณหภูมิมันลดลง เวลาที่พระรูปนี้เขาเชื่อว่าเขาเข้าฌานได้ เขาว่านะเขาสวดมนต์บทหนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละโอมมณีมมโอมมณีมมโอมมณีแล้วจิตเขาก็ดิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าขณะนั้นตัวอักขระของโอมมณีปะเมหุมหริ ขึ้นมาเป็นตัวอักษรเบื้องหน้าแล้วเกิดแสงสว่างเป็นนิมิตขึ้นมาเขามีนิมิตแบบนี้นะเขาจะเขาเรียกว่าเชื่อมโยงพระหทัยพระโลกิเตศวร เมื่อเขาทำตรงนี้ได้จนเกิดแสงรัศมีขึ้นเบื้องหน้า คลื่นของเขาจากจากอัลฟามันวิ่งเร็วพรวดไปเลยไปถึงคำว่าทีต้าและคอสมิกโดยทันที อัตราเต้นหัวใจเขาไปอยู่ที่สี่สิบกับห้าสิบครั้งต่อวินาที และก็เริ่มช้าลง ไปถึงยี่สิบ จนสุดท้ายเครื่องวัดหัวใจที่ว่าที่หนีบนิ้วอ่ะ ติ๊ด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 ตายแล้ว เครื่องมันวัดไปไม่ถึง
หาไม่เจอ
หาไม่เจอเพราะว่าพอเต้นมันช้าจนแบบเครื่องวัดแบบว่าคนนี้คือตาย อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเครื่องใหญ่ๆมันจะรู้ว่าไม่ตาย นั่นมันแปลว่าอะไรพิจารณาไหมมันแปลว่าอะไรเออ